สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับสาวๆที่ถามหนิงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องหนุ่มไปหาค่ะ หนุ่มไปหาแล้ว <laughs> หนูดีใจมากเลยค่ะพี่หนิงนะคะมีหนุ่มมาหาหนูแล้ว แล้วก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเนาะยอมกักตรงกักตัวนะ แล้วก็ยอมตรวจโควิดทุกอย่างเพื่ออยากจะเจอสาวจ้าว่าสันสนะก็แสดงความยินดีด้วยก่อนอื่นเนาะแล้วก็อยากจะตอบคำถามที่น้องถามเข้ามานะคะ น้องบอกว่าพี่ก่อนที่ครั้งแรกที่เขาเนี่ยนะคะ ได้บอกว่าจะไปหาคุณนะ นัดกันสองอาทิตย์กับพี่จะไปเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ หลังจากที่เจอกันที่กรุงเทพแล้วก็จะไปเที่ยวภูเก็ตกันว่าอย่างนั้นอะแล้วสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนิงอยากจะอธิบายให้ฟังให้เราเข้าใจกันนะคะ ที่ถามว่าฝรั่งมาเจอเราครั้งแรกเนี่ย เขาจะขอเราแต่งงานเลยไหมขอเขาจะเอาเราเลยไหมพี่เขาจะตกลงกับหนูเลยไหมโน่นนี่นั่น ซึ่งมันเป็นคำถามที่แบบคาใจหนูมากเลย แล้วหนูอ่ะก็แต่หนูอ่ะชอบเขาแล้วหนูอ่ะก็รักเขามากด้วย เอาอย่างนี้เรามาจอยกันช่วยกันนะคะสำหรับคนที่มีความคิดหรือผ่านประสบการณ์ตรงนี้ไว้ข้างล่างคอมเมนต์ช่วยกันนะคะเขาจะได้อ่านและเขาจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเข้าใจนั้นน่ะมันถูกหรือมันผิด อันนี้ไม่มีการถูกการผิดนะคะหนิงบอกเลย ที่คุณเข้าใจว่าเอ้ฝรั่งมาจะขอเราไหมมันก็มีส่วนหนิงอยากจะบอกอย่างนี้นะแจกแจงอย่างนี้นะคะ บางคนผู้ชายบางคนเนี่ย ถ้าเขาคุยกับเราเป็นมั่นเป็นเหมาะ แล้วเขาก็มีใจให้เราอยู่แล้วแล้วด้วยเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นได้นะ ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ แล้วก็มีหลายคู่ที่หนิงรู้จักเนี่ยเขาเจอกันครั้งแรกแล้วเขาแต่งงานเลย เขายื่นเอกสารให้เลยนะ ยื่นเอกสารขอให้คือทำเรื่องให้เรามาอยู่กับเขาได้เลย มันก็มีหลายคู่หลายคนหนิงบอกเลย มันแล้วแต่คนว่าระหว่างที่คุณคุยกับผู้ชายเนี่ยนะคะ ช่วงที่คุณคุยออนไลน์กันอยู่เนี่ย คุณคุยคุณแชทกันอยู่เนี่ย มันเป็นไปในแนวทางไหน มันเป็นไปในลักษณะไหน ถ้าคุณลักษณะแบบจริงจัง เป็นล่ำเป็นสัน คือเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วคุณก็ทำให้เขาเนี่ยอยากจะเอาคุณมาอยู่ด้วยจริงๆจังๆ พอเวลาเขาไปเจอกันแล้ว เคมีมันโดนกัน ความคำพูดคำจา มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เขาก็สามารถที่จะรับคุณ แล้วก็แต่งงานกับคุณได้เลย แล้วก็ยื่นเรื่องได้เลยเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ หลายคู่เหมือนกันที่ไปเจอกันแล้ว จบทริปนั้นคือจบเลยเหมือนกัน มันไม่มี standard มันไม่มีเอาอะไรมาวัดว่าใช่หรือไม่ใช่ ถูกหรือผิด ที่หนิงพูดแต่ข้างต้นเลยว่า การที่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเดทแรกเดทฝรั่งมาตั้งหลายคนแล้วฉันก็ยังไม่ได้นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะเวลามาเจอกันจริงๆเนี่ย คนเรามาเจอกันจริงๆเนี่ย มันอาจจะคลิกกันเลยทันทีทันใด หรือไม่คลิกเลยก็ได้ หนิงไม่ได้มาพูดว่า แบบนั้นแบบนี้เพื่อให้คุณมโนหรือเพื่อให้คุณจินตนาการว่าเฮ้ยมาแล้วปุ๊บเอาเลยไม่ใช่ หรือมาแล้วปุ๊บเอ้ยมันไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ คือมันแล้วแต่สิ่งที่คุณคุยกันเอาไว้ เคลียร์ตรงนี้เนาะเคลียร์นะซึ่งตรงนี้น้องคนนี้หนิงอธิบายไปแล้วหนิงถามว่าพี่เนี่ยตัวหนิงเนี่ยหนิงไม่สามารถเข้าไปเจาะลึกในความรู้สึกของคุณหรือในความรู้สึกของฝรั่งได้ว่าเฮ้ยมารอบนี้เอาแน่นอนหรือไม่เอาแน่นอนตอบไม่ได้ค่ะคุณสองคนที่คุยกัน คุณยังไม่รู้เลยแล้วอะไรคนอื่นจะรู้ได้แม้แต่มาเจอกันแล้วคุณก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาคุณไหมเพราะอะไรความคิดของฝรั่งที่มาเจอคุณคือหนึ่งเวลาฝรั่งมาเจอเนี่ยคือหนึ่งเขาคิดอยู่ในใจเขาอยู่แล้วว่าเฮ้ยมาดูเว้ย มาดูมาเรียนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง เที่ยวแล้วถูกใจกันไหมถ้าไม่ถูกใจเขาก็ไม่เอาก็ถือว่ามาเที่ยวถูกไหมคะแต่ผู้หญิงไทยเราเนี่ย พอเริ่มฝรั่งบอกว่าจะมาหาแล้วเนี่ยคุณจินตนาการไกลเหลือเกินไกลเกินกว่าคำว่า แค่มาเรียนรู้และศึกษากันมาเจอกันคุณเรียนคุณเกินตรงนั้นไป คุณอาจจะเออกูได้ผัวแน่นอนว่ากูเอาละไอ้คนนี้ละมันดีแล้วคือคุณยังไม่ได้เห็นเลยแต่คุณจินตนาการไปละถูกปะแต่ถ้าฝรั่งเนี่ยเขามา step ของเขาคือมาเรียนรู้กันก่อนมาดูกันก่อนถ้ามันใช่ไปต่อถ้าไม่ใช่จบ แค่นี้เองฝรั่งฝรั่งไม่คิดเยอะ นิสัยของฝรั่งหนิงเคยพูดเสมอเสมอแม้แต่นิสัยของผู้ชายไม่ว่าจะผู้ชายนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเสมอผู้ชายไม่มีหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามเป็นสี่ไม่มีหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเสมอสำหรับผู้ชายเพราะผู้ชายเขาจะไม่คิดไกลเกินกว่าตรงนั้นและยิ่งฝรั่งเขาก็จะไม่คิดไกลเพราะว่าสิ่งที่เขามาเจอคุณคือเขาเตรียมตัวมาอยู่แล้วว่ามาเจอมาเรียนรู้ถ้ามันใช่ก็ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็จบ แค่นี้ นิสัยฝรั่งเป็นแบบนี้เพราะเขาจะไม่จินตนาการเกินนั้น นะแต่ถ้าคุณทำเหมือนเขาคิดเหมือนเขาเออเว้ยมาเจอกันครั้งแรกเขาอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเรายอมกักตรงกักตัวยอมตรวจโควิดเสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมายเขาก็มีใจหน่อยเหรอวะถูกว่าเขาต้องมีใจกับเราแล้วแล้วมาอยู่กับเราทั้งทั้งทั้งทริปเลยอ่ะทั้งสองอาทิตย์เลยอ่ะเขามีใจแน่นอนแต่ทีนี้ดูที่ว่าเราไปเจอเขาเนี่ยเราไปเจอกันกับเขาเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ย รักเราเราจะทำยังไงให้เขาชอบใจเราทำยังไงให้เขาแบบอยากแต่งงานกับเรานั่นคือสิ่งที่คุณทีนี้พอคุณคิดแบบนั้นปุ๊บคุณเริ่มคุณเริ่มสรรสร้างปั้นแต่งตัวเอง เริ่มเอ่อฉันจะต้องทำแบบนี้ฉันจะต้องทำแบบนี้คือเปลี่ยนตัวเองเพื่อผู้ชายคนใดคนหนึ่ง หนิงอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวคุณเลยค่ะ ถ้าเขาชอบคุณ คุณจะขี้เหร่ขนาดไหนเขาก็ชอบคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะเปลี่ยนไม่ได้คือนิสัยใจคอคุณ คุณเปลี่ยนได้แค่ช่วงข้ามคืน ถ้าเขาชอบคุณแล้วปุ๊บเออชอบในสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงเขาชอบคุณเขารักคุณ แต่เวลามาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่คุณเคยเป็น เพราะนิสัยคนน่ะมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะ มันก็จะเป็นปัญหาตามมาทีหลังว่าคุณอยู่กับเขาไม่ได้ นั่นคือสิ่งสำคัญเพราะคุณอยากได้ผัวฝรั่งเพราะคุณอยากได้เอามาอยู่ด้วยถูกป่ะ แต่ถ้าคุณไปเสแสร้งแกล้งทำณช่วงเวลาทิปที่คุณไปเจอ แต่พอเวลามาอยู่กันจริงๆแล้วคุณอยู่ไม่ได้ หนักกว่าอีก สู้คุณทำตัวนิสัยคุณจริงๆจังๆ ทำตัวเองให้มันถูกต้อง ทำตัวเองให้มันเป็นตัวเองที่สุด ให้เขาชอบในความเป็นตัวตนของคุณที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรจะทำ แล้วทำให้เขาเข้าใจว่า ฉันชอบผู้หญิงคนนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นแบบลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่เขาทำเพื่อให้ฉันเนี่ยรัก ทำให้ฉันชอบ เขาจะอยากได้คุณมากกว่า มันเป็นการไม่โกหกสำหรับเขาตั้งแต่เริ่มแรก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเอง หลอกตัวเองเพื่อให้เขาชอบคุณตั้งแต่แรก แต่ตรงจริงแล้วตัวจริงตรงๆคุณคุณไม่ใช่ เขาจะมองว่าคุณเริ่มหลอกเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลย ปัญหาจะเกิดขึ้นต่อไปคุณจะอยู่เขาไม่ได้นะคะ ตรงนี้หนิงก็ฝากไว้ด้วย พยายามคนไหนที่กำลังมีเดทตอนนี้นะคะ ให้ตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไว้ใจคุณว่าคุณเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณเป็นคนแบบนี้จริงๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในเดทแรก แล้วก็ขอให้สมหวังดังที่ตั้งใจกันทุกคนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ